บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ ช่วงนี้วันหยุดปีใหม่เนาะ หยุดหลายวัน ป้าส้มก็บอกลูกชายว่า หยุดหลายวันเราอยู่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตา เดี๋ยวแม่จะทำเมนูพิเศษให้กิน เมนูนั้นก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ ลุงขวัญก็จะเป็นน้ำพริกอ่อง ลูกชายจะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยว ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ใช้เครื่องปรุงร่วมกันค่ะ ก็แบ่งกันไปคนละเมนูเนาะ ตื่นเช้าป้าส้มก็ไปตลาดเตรียมของค่ะ เตรียมผัก เตรียมกระเทียมหอม ลุงขวัญก็ช่วยปอกเปลือกแล้วก็เจียวค่ะ ลุงขวัญรับหน้าที่ทำหอมเจียวกับกระเทียมเจียว ระหว่างเตรียมผักล้างผักป้าส้มก็เคี่ยวกระดูกหมูกับปีกไก่ ผักที่เตรียมก็จะมีมะเขือเทศค่ะเป็นหลัก มะเขือเทศมี3ชนิดนะคะที่ป้าส้มเลือกใช้ มะเขือเทศสีดา มะเขือเทศท้อ แล้วก็มะเขือส้ม ส่วนผักก็เมผักโปรดของสมาชิกก็จะเป็นผักสลัดออสเตรเลีย สลัดคอส ผักกาดขาว ผักชี ถั่วฝักยาว จัดผักได้ตามใจเลยค่ะ ว่าด้วยเรื่องน้ำพริกน้ำเงี้ยวนี่ป้าส้มได้มาจากป้าแป๊ดนะคะ ป้าแป๊ดให้มา 4-5 ซองป้าส้มก็จัดการครั้งเดียวเลยค่ะ สำหรับหมูบด1กิโล กระดูกหมูครึ่งกิโล แล้วก็ปีกไก่อีกครึ่งกิโล เคล็ดไม่ลับของป้าส้มก็คือใช้น้ำพริกสำเร็จรูปค่ะ ประหยัดเวลา แต่เราเติมส่วนที่เราชอบเข้าไป คือ 1. เลือกใช้หมูบดที่ติดมัน 2. มะเขือเทศใช้ปริมาณพอๆกับหมู 3. ขาดไม่ได้คือหอมเจียวกระเทียมเจียว แล้วก็ ปรุงรสตามชอบใจค่ะ ก่อนจะปรุงรส เราก็แบ่งส่วนหนึ่งใส่ในหม้อที่เราเคี่ยวหมูไว้นะคะ ให้พอเหมาะกับเนื้อหมูกระดูกหมูที่เราเคี่ยวไว้ หลังจากนั้นก็ปรุงรสตามชอบใจค่ะ ป้าส้มใช้น้ำตาลปี๊บ กะปินิดหน่อย แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ ปรุงรสน้ำพริกได้อร่อยพอดีพอดี ส่วนน้ำเงี้ยวเราก็ใช้ เติมน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ กะปินิดหน่อยค่ะ แค่นี้พ่อลูกก็ได้คนละหนึ่งเมนู อิ่มพุงกางกันเลยค่ะวันนี้ แล้วก็ยังมีเก็บไว้กินวันต่อๆไป อร่อยได้อีกนานเลยค่ะ